สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์นะครับว่าในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดเพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมงนะครับและตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้และก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าการทำงานการทำสิ่งต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีพบเจอกับความสำเร็จตามที่รอคอยตามที่ได้ตั้งใจไว้หรือว่าตั้งเป้าไว้นั่นเองในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์เองอาจจะต้องระวังปัญหาบางอย่างหรือว่าเป็นลักษณะของความท้าทายบางอย่างที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานแล้วทำให้คนเกิดวันจันทร์นั้นต้องเจอปัญหาต้องแก้ไขสถานการณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องระวังสถานการณ์ที่เข้ามาต่างๆให้ดีนะครับบางสถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่ดีบางสถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่เป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นต้องตัดสินใจ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาด้วยสติและปัญญานะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับแต่โอกาสนี้จะนำพาเอาความท้าทายหรือว่าสถานการณ์ที่เป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคในเรื่องงานที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะต้องรับมือจะต้องแก้ไขสถานการณ์เข้ามาด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งท้อแท้เวลาเผชิญกับปัญหานะครับเพราะเมื่อผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้แล้วไพ่ The Chariot ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะได้พบกับรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยอยู่เบื้องหลังปัญหาเบื้องหลังสถานการณ์ที่ต้องเผชิญนั่นเองเพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นฟันฝ่าและเอาชนะสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้นั่นเองนะครับส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานเพียงแต่ว่าจะต้องระวังในเรื่องของการที่จะมีคู่แข่งมีคนที่มาสมัครงานเยอะในที่ที่คุณไปในที่ที่คุณสมัครเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดีต้องเตรียมตัวให้ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสัมภาษณ์หรือว่าในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับรอบคอบให้มากนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายที่กำลังหางานอยู่สมัครงานอยู่นะครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับมาดูกันต่อที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินนั้นดีเอามากๆนะครับใครที่เคยการเงินติดขัดการเงินฝืดเคืองการเงินมีปัญหาการเงินไม่คล่องตัวหมุนเงินไม่ทันในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้การเงินจะดีขึ้นการเงินเรียกได้ว่าจะคล่องตัวมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนะครับ การเงินจะขาดมือการเงินจะติดขัดนั้นจะมาจากการที่คุณนั้นชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับและบางครั้งคนเกิดวันจันทร์ก็มีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นโดยเกินกำลังตัวเองเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในเรื่องของดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นต้องบอกว่าการเงินดีการเงินเด่นจะเป็นของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับและก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หากใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนที่เป็นคนในครอบครัวเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าให้การช่วยเหลือคุณนะครับในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินก็เป็นได้เช่นกันในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าไพ่10เหรียญจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวหยิบจับลงทุนอะไรก็มักจะเป็นดีออกผลออกดอกงอกเงยเป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรแล้วก็มักจะเกิดผลโดยเฉพาะในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินครับใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะจัดการกับปัญหาทางการเงินเหล่านั้นได้บางคนมีเกณฑ์จะปิดหนี้ปิดสินได้สำหรับใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของภาระทางการเงินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะสามารถที่จะรับมือหรือว่าจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เองมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภครับจะมาจากบุคคลที่3หรือว่าจะมาจากคนในครอบครัวนำพามาให้ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรครับก็ดูให้พอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์กันบ้างครับว่า 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ครับ21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมีความสบายใจนะครับใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องนะครับรอบคอบให้มากกับรายละเอียดในความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปนะครับระวังในเรื่องของการไปเจอคนเจ้าชู้หรือว่าเจอคนที่เรียกได้ว่าอาจจะนะครับเป็นคาสโนวาก็ได้จะต้องระวังให้ดีนะคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีเรื่องที่เรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องทะเลาะกับคนรักหรือว่ามีปัญหาความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดีการได้ปรับความเข้าใจกันเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์จะพบเจอกับความสุขความสบายใจและก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ส่วนคนโสดนะครับคนโสดต้องระวังนะครับในเรื่องของการคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วง 21 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ถามว่าคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมต้องบอกว่าจะมีคนเข้ามาแต่ให้ระวังในเรื่องของการไปเจอคนเจ้าชู้ไปเจอคนที่เรียกได้ว่าอาจจะมีหลายใจก็เป็นได้ต้องระวังให้ดีนะครับคนโสดทั้งหลายครับคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับสุภาพบุรุษที่มีอายุมากกว่าแต่ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับสุภาพสตรีที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ที่เป็นคนโสดทั้งหลายนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับคนเกิดวันจันทร์ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์นั้นสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยสติและปัญญามีชัยชนะเหนือปัญหานะครับพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาอยู่ครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ